สวัสดีจ้า เกาหลีบ้านนอกจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเด้อ มาเด้อ ยำหอยนางรมอีกคือเก่านะจ้า ผักแกล้มเฮาก็เป็นเบี้ยผักกาด ผักกะหล่ำ แล้วก็ขิงดองนะจ้า เนี่ยค่ะ เบี้ยผัก นี่นะจ้า หอยนางรม เดี๋ยวจ้า หอยนางรมพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ มื้อนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะจ้า แม่ย่าลาวแกะมาให้ ยำแบบง่ายๆ เฮาเฮ็ดน้ำยำสำเร็จแล้วก็เทลงเลยนะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ น้ำยำสุดยอด ขิงดองนะจ้ะ กระเทียมหมด คำใหญ่ๆ โลด จานบักใหญ่ นี่กินหมดบ่เนี่ย หัวก็เลิกงานแล้วจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน เวลาเฮ็ดงานสิบ่ค่อยได้มีคลิปกินเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปเฮ็ดกับข้าว ก็ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้า ฝากติดตาม อันนี้ก็เป็นคลิปพี่สาวเนาะจ้ะ อยู่ไทยเนาะจ้ะ เป็นคนเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮาวัตถุดิบมันบ่อึดเนาะค่ะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สวนธัญรัตน์แอนด์กับปริชัดนะจ๊ะ และปริชัดเนาะค่ะ อันนั้นก็คือแบบ กับข้าวอีสาน กับข้าวบ้านๆ พี่น้อง มีหมดทุกอย่าง ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ กับข้าวไทย กับข้าวลาว มีหมดเนาะค่ะ ขิงดองเข้ากันคัก เคยกินแต่ขิงดองกับอันไส้กรอก มาแล้วจ้า แซ่บๆ นำกัน ใส่มือ เป็นเบี้ยผักเนาะค่ะ เบี้ยน้อยเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นผัก กินนี่ หินแฮง ว่ากินผักกาดหิน มา มา คำใหญ่ๆ ซดน้ำเนาะ น้ำยำก็สุดยอดเด้อจ้ะ เฮ็ดเอง ตำแต่เทื่ออันไปญี่ปุ่นพู้นเนาะจ้ะ โอ้ย เฮ็ดเหี่ย เบิ่ง หัวจนพูนอยู่ เฮ็ดใส่มือก็บ่แล้ว นะคะ บ่มีอัน หอมเจียวมีอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าบ่อยากใส่ หอมเจียวแล้วก็พริกเผาแล้วค่ะ บ่ได้ใส่ มีอยู่ ไปกินแบบน้ำซีฟู้ดธรรมดานี่นะคะ ว่าสิตำใส่ปลาร้าพี่น้อง ลืมคาว มันบ่ลืมคาวดอก มันหิวข้าว มันก็เลิกงาน เผ็ดเด้อค่ะ สีเป็นคือบ่เผ็ด แต่มันเผ็ด พริกเฮาปั่นเนาะจ้ะ เป็นน้ำยำแล้วนะคะ กินกับกะหล่ำหวานๆ เหี่ยสะใส <laughs> มาจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ จักคำนะ ผักกะหล่ำหน้าหนาวหวานหวานจ้ะ แซ่บนะ หวานแบบหวานจริงจังเลย เริ่มบ่ไหวแล้ว ยังบักหลาย แม่ย่าลาวแกะมาให้พร้อม ข้าวแลง จ้า อิ่มแล้วล่ะ ตบท้าย บักส้ม อัน ส้มเจจูเนาะจ้ะ เกาหลีบ้านนอกก็ขอขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องเนาะจ้ะ ที่รับชมคลิปเนาะจ้ะ ก็สิพยายามหาคลิปดีๆ คลิปเฮ็ดกับข้าว คลิปไปเที่ยวอีหยังที่แบบ ก็สิพยายามปรับปรุงคลิปเนาะจ้ะ คันมีเวลาก็สิเอามาลงให้เรื่อยๆ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเนาะค่ะ คันถูกใจก็กดถูกใจให้นำแหน่เนาะจ้ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ แฮงสิขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า